โอ้โห นี่ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะ ไม่ใช่แค่ในห้องประชุมนะ ทั้งสตูดิโอนะเป็นทีมงานเจาะลึกหมดเลยนะ โอ้โห สุดยอด
ช่วยกันหาข้อมูลส่งข้อมูลทุกอย่าง
สุดยอด คลิปดังต่อไปนี้เป็นผลงานที่ภูมิใจนำเสนอโดยทีมงานในสตูดิโอจริง ๆ เลยนะ <laughs> ไปชมคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเชิญ
เชิญ
อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ขายของก็ไม่เป็นช่วงโควิดบริษัทปิดกิจการสุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย สถานการณ์มันบีบให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะ คุณรวยได้ทุกคนนะฉะนั้น ถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลกคนจะรวยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตฉลาดแค่ไหนเวลาใครมาพูดอะไรก็นั่งฟังเวลาเราพูดสิ่งที่เรารู้แล้วแต่เวลาเราฟังเราได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนฉะนั้นการเป็นนักฟังคือประตูที่เปิดไปสู่ความสำเร็จนะ ฟังให้มากอาจารย์
โอ้ยขนลุก <laughs> คุณพิชัยจาวลาครับด้วยความเคารพ สบายใจได้ครับไอ้ที่หนักกว่าคุณพิชัยยังมีครับท่านวอหนักกว่าคุณพิชัยในเคสเนี่ย โอ้โหแต่ละประโยค ช่วงโควิดญาติโยมเดือดร้อนจะมายืมเงินพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่า ลูกเอ้ย ไปหางานดีๆ ทำแล้วรวยจะดีกว่าไหม ไปเป็นนักขายดีไหม และประโยคทอง
ค่ะ
หาคอร์สดีๆฝึกแน่ๆมันต้องคอร์สของ The Icon
เรียนรัดเรียนเร็ว
ยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อยโอ้โห คีย์เสียงของพระอาจารย์ของกระผมนี่โห มัน
เราเป็นลูกศิษย์ฟังแล้วก็มีโอกาสเคิมตามนะ
สุดยอด อีกประโยคหนึ่ง อยากจะเป็นเศรษฐีภายในวันเดียวไปเรียนแค่วันเดียวเป็นเศรษฐีเลย ทำอย่างนั้นก็ต้องดิไอคอนแล้ว
เออ
โอ้โห
ขอขีดเส้นใต้หน่อยได้ไหม
ใบ cer ของท่านว.วชิรเมธี ใหญ่มากนะ ใบ cer ของท่านว.วชิรเมธีใหญ่มากสรุปนะ ปมดิไอคอนปมบอสพอล นอกจากจะลามเข้าสู่วงการดาราวงการบันเทิงยังลามไปที่ ผู้คนระดับอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านธุรกิจเช่นคุณพิชัยจาวลา
ค่ะ
และล่าสุดหลักฐานชิ้นนี้
ท่านว
ท่านว.วชิระเมธี
มีมากกว่านี้อีกไหม มีมากกว่านี้อีกไหม
มี ผมเชื่อว่ามี
ส่งมาเลย
ผมเชื่อว่ามี
หมายถึงใครมีอ่ะส่งมา
โอ้โห จริงๆนะเราสองคนไม่ได้เก่งเลยนะไอ้คนที่เก่งกว่าเราสองคนเนี่ยก็คือคนที่อยู่รอบตัวเราทุกคนเลย
ขอบคุณด้วย
ขอบพระคุณ
ขอบคุณด้วย